สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้จากหนังสือตัวเด็กเห็นไหมลูกตัวเด็กก็คือตัวของเรานั่นเองนะคะเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็คือตัวเด็กนั่นเองนะคะตัวเรา เด็กๆทำไปถึงไหนแล้วคะอันนี้ เออเนาะทำไปถึงไหนกันแล้วอันนี้แม่พัด นะ น่าจะถึงตัวไหนเอ่ยอันนี้แล้วใช่ไหมคะ อวัยวะร่างกายของเราใช่ไหมคะเด็กๆทำหรือยังเอ่ย อ่าน่าจะทำยังไม่ได้ทำหน้านี้เนาะ อ่าอันนี้นะเด็กๆนะเปิดอ่าหนังสือตัวเด็กขึ้นมาเล่มนี้แล้วก็เด็กๆเปิดมาหน้านี้ หน้าที่ห้านะคะหน้าที่ห้านะคะ หน้าที่ห้า อ่าเด็กๆดูซิหัวเรื่องเขาบอกร่างกายของเรามีอวัยวะใดบ้าง ร่างกายของเรามีอวัยวะใดบ้าง ให้ลากเส้นตามรอยปะและระบายสีภาพ เด็กๆดูสิคะว่าภาพนี่คือเป็นภาพเด็กหญิงเห็นไหมคะเด็กผู้หญิง นะคะแล้วก็จะมีเห็นไหมคะคำว่าตาต่อเต่าสระอาอ่านว่าตาตออาตา แล้วก็มีเส้นประลากไปที่รูปตาเห็นไหมคะเด็กๆก็เอาดินสอลากเส้นตามรอยประให้สมบูรณ์เห็นไหมคะชี้ไปที่ตาตออาตา เส้นประก็โยงไปหาคำว่าตาเห็นไหมคะคำว่าตาแล้วก็รูปภาพตานี่คือตาของเรานะคะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเราเอาไว้ทำไมคะตามีไว้ดูใช่ไหมคะเอาไว้มองนะคะหน้าตาเรามีไว้ดูใช่ไหมคะอ่าต่อไปหอหีบสระอูหออูหูหูเรามีไว้อะไรคะฟังเห็นไหม อ่าลากเส้นไปตรงไหนคะ รูปภาพหูเห็นไหมคะโยงเส้นไปคำว่าหูก็ คำว่าหูโยงไปที่ภาพหูอ่าต่อไปมอม้าสระอือมออือมือก็โยงภาพไปหารูปมือเห็นไหมคะ อ่าต่อไปจมูกจมูกจอมออูกอหมูกจมูกเห็นไหมจอมออูกอหมูกจมูกจอจานมอม้าสระอูกอไก่จมูก โยงมาที่รูปจมูกเอามีไว้ทำไมคะจมูกมีไว้หายใจใช่ไหมคะลูกเอาไว้ดมกลิ่นนั่นเองนะคะโยงเส้นมาหาภาพจมูกให้สมบูรณ์เห็นไหมคะ ต่อไปคำว่าอะไรคะลูกปอปาสระอากอไก่ปออากอปากปออากอปากเห็นไหมคะโยงเส้นลากเส้นไปที่รูปภาพปากเห็นไหมคะปากมีไว้ทำไมคะ เอาไว้กินเอาไว้ขบเคี้ยวอาหารนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปทอเอาเท้าไม่โทเท้าทอทอทหารสระเอาไม่โททอเอาเท้าไม่โทเท้าเห็นไหมคะอ่าโยงเส้นไปที่รูปเท้าเห็นไหมคะอ่าทั้งหมดนี้คืออวัยวะ ร่างกายของเราเห็นไหมคะร่างกายของเรามีอวัยวะใดบ้างก็มีรูปมีตาเห็นไหมคะมีหู แล้วก็มีมือ จมูก ปาก แล้วก็เท้า เห็นไหมคะ นี่คืออวัยวะร่างกายของเรานะคะ เด็กๆโยงเส้นภาพสมบูรณ์แล้วอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ผมนะคะ สีน้ำตาลหรือสีดำก็ได้นะคะ ส่วนสีผิวนะสีครีมนะคะลูก ชุดชุดกระโปรงนี่สีอะไรก็ได้นะคะมาต่อไปเปิดไปหน้าที่หกนะคะ ลูกหน้าที่หกนี้ เขาบอกว่ามือของฉันรูปร่างอย่างไร วาดภาพมือของตนเองและตกแต่งตกแต่งตามจินตนาการ เด็กๆเอามือวางลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ วางลงไปกลางไปแบบนี้เลย แล้วก็ดินสอนะคะจิ้มลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ดินสอจิ้มไปเลยนะคะ แล้วก็วาดรูปมือของเรานะคะ วางมือนิ่งๆนะคะ ลูก แล้วก็วาดเลยนะคะ วาดไปต่อเนื่องนะคะ ดินสอนะคะ วาดรูปมือของเรานะคะ อ่าเด็กๆนะทำตามนะ วาดร่างไปรูปมือของเรานะคะ อ่าดูซิมือของเรามีลักษณะเป็นแบบไหนอ่าเสร็จหรือยังนะคะ อ่าเด็กๆนะพอวาดเสร็จแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเห็นไหมคะ ตามแบบตัวอย่าง อ่าตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ วางไปไม่ต้องขยับนะ เราก็อยู่นิ่งๆ เราจะได้วาดได้สวยนะ แบบนี้นะอ่า อ่าทีนี้หน้าที่หกให้วาดรูปมือเห็นไหมมือของฉันรูปร่างอย่างไรวาดรูปมือนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงาม ต่อไปนะคะ หน้าที่ อะไรคะเจ็ดอ่าหน้านี้เขาบอกว่ามือและเท้ามีหน้าที่อะไรเห็นไหมคะเขียนตัวอักษรตามรอยประและระบายสีภาพเห็นไหมคะ อ่ามอม้าสระอือมออือมือเห็นไหมคะเขาชูมือมือซ้ายมือขวาเห็นไหมคะสองข้างมือเรามีสองข้างมีนิ้ว ข้างข้างละห้านิ้วด้วยกันใช่ไหมคะรวมกันเป็นสิบเห็นไหมคะมออือมือลูกศรชี้ไปที่มือมีไว้ทำไมคะมือเราจับนะคะ อ่าช้อนอ่าทานอาหารเห็นไหมมือเรามีไว้สัมผัสเอาไว้จิบจับสิ่งของเห็นไหมคะ อันนี้ก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะต่อไปอันนี้คือหน้าที่ของมือเห็นไหมมือมีหน้าที่หยิบจับสิ่งของสัมผัสสิ่งของต่างๆเห็นไหมคะ อ่าต่อไปรูปเท้าเห็นไหมรูปเท้าอันนี้เท้าเห็นไหมคะ ลูกศรชี้ไปที่เท้าทอทหารสระเอาไม่โททอเอาเท้าไม่โทเท้าเท้าเรามีหน้าที่อะไรคะ เอาไว้ทำไมลูกเห็นไหมเล่นเห็นไหมวิ่งเล่นก็เอาไว้สัมผัสเหมือนกันแต่เท้าเนี่ย เอาไว้เตะฟุตบอลก็ได้เอาไว้อะไรคะ ขี่จักรยานปั่นจักรยานนั่นเองเห็นไหมคะ พาเราไปไหนต่อไหนได้ใช่ไหมคะเท้า มือเท้าเห็นไหมมีหน้าที่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นมือและเท้าก็มีความสำคัญต่อเรา นะคะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเราแล้วก็มีความสำคัญต่อร่างกายเราต่างกันนะคะดังนั้นเราต้องดูแลมือเราให้สะอาดเท้าเราให้สะอาดด้วยนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเด็กๆหน้านี้ให้เด็กๆระบายสีภาพแล้วอย่าลืมเขียน อะไรคะมอม้ามออือมือให้สมบูรณ์แล้วก็ทอเท้าไม่ทอเท้าให้สมบูรณ์นะคะ เห็นไหมที่ไม่สมบูรณ์ก็มีมอม้าใช่ไหมเป็นรอยปะอยู่แล้วคำว่าเท้าก็มีทอทหารที่เป็นรอยปะเด็กๆก็ต้องเขียนให้สมบูรณ์นะคะและอย่าลืมระบายสีภาพนะคะ อ่าเด็กๆนะให้ทำสามหน้าด้วยกันอันนี้จะเป็นใบงานของวันอาทิตย์นี้นะคะตัวเด็กนะให้เด็กๆทำตั้งแต่หน้าที่ห้านะคะโยงเส้นนะคะ นะตามรอยปะให้สมบูรณ์และระบายสีภาพนะคะห้าแล้วก็ หกหน้านี้นะหกแล้วก็เจ็ดทั้งหมดสามหน้าด้วยกันนะคะงานของวันอาทิตย์นี้นะคะหนังสือตัวเด็กนะคะ หน้าที่ห้า หกเจ็ดนะคะสามหน้านะคะสามหน้านะห้าหกเจ็ดนะคะสวัสดีค่ะ